สวัสดีครับ เมื่อเส้นทางธุรกิจที่เราสร้างมากับมือ เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุด เราจะปิดฉากมันลงยังไงให้ถูกต้อง และสง่างามที่สุด วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกขั้นตอนของการปิดห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือหจกกันแบบหมดเปลือกเลยครับ
การตัดสินใจปิดกิจการเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับ วันนี้เราจะมาคลี่ทุกอย่างให้เห็นภาพชัดๆ เหมือนมีแผนที่นำทางให้เดินตามไปทีละสเต็ป รับรองว่าเข้าใจง่ายขึ้นเยอะครับ
โอเค ก่อนจะไปดูวิธีปิด เรามาทวนกันสั้นๆ ก่อนดีกว่าครับว่าไอ้เจ้าห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือหจกเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ คือพูดง่ายๆเลยนะ มันก็คือการที่คนสองคนขึ้นไป มาจับมือกัน ลงขันกัน ไม่ว่าจะเงินทรัพย์สิน หรือแรงงานก็ได้ เพื่อทำธุรกิจแล้วก็หวังกำไรมาแบ่งกัน ก็แค่นั้นเองครับ
เอาละครับ นี่คือโรดแมปของเราในวันนี้ เราจะเริ่มจากพื้นฐานของหจกกันก่อน จากนั้นไปดูว่ามีเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้ต้องเลิกกิจการ แล้วก็จะเข้าสู่ภาคปฏิบัติกันเลยกับ สอง ขั้นตอนหลักๆ คือ การจดทะเบียนเลิกกับการชำระบัญชี แล้วปิดท้ายด้วยเรื่องที่ต้องระวังมากๆ อย่างบทลงโทษต่างๆ ครับ
โอเคครับ มาเริ่มกันที่บทแรกเลยทำความเข้าใจโครงสร้างของหจกกันก่อน เพราะถ้าเข้าใจตรงนี้ที่เหลือก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
หัวใจของหจกมค่ะอยู่ตรงนี้เลยครับ มันมีหุ้นส่วนอยู่ สอง แบบจำง่ายๆเลยนะ แบบแรกซ้ายมือ หุ้นส่วนจำกัดความรับผิดชอบ พวกนี้เหมือนเป็นนักลงทุนเงียบๆครับ คือรับผิดชอบแค่เงินที่ตัวเองลงไป ไม่เกินนั้น ไม่ต้องเอาบ้านเอารถมาเสี่ยง แล้วก็ไม่มีสิทธิ์มาบริหารงานด้วยนะ ส่วนแบบที่ สอง ขวามือ หุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิดชอบ คนนี้แหละคือตัวจริงเสียงจริง ส่วนใหญ่ก็คือหุ้นส่วนผู้จัดการนั่นเอง มีอำนาจตัดสินใจทุกอย่าง แต่ก็ต้องรับผิดชอบหนี้สินทั้งหมดของห้างแบบเต็มๆ ด้วยทรัพย์สินส่วนตัวทั้งหมดเลย เรียกได้ว่าแบกเต็มๆครับ
พอเข้าใจเรื่องคนแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วมันมีเหตุผลอะไรบ้างล่ะที่ทำให้หจกต้องปิดตัวลง อืม เรามาดูกันเลยครับว่ากฎหมายเขาว่ายังไง หลักๆ เลยนะครับ การเลิกกิจการแหละมันมาจาก สาม ทางใหญ่ ๆ ทางแรกคือเลิกโดยอัตโนมัติตามกฎหมายเลย ทางที่ สอง คือหุ้นส่วนทุกคนเห็นตรงกันว่า พอเถอะแยกย้าย ก็คือเลิกโดยความประสงค์ และทางสุดท้ายคือโดนศาลสั่งให้เลิกครับ ซึ่งแต่ละแบบก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยต่างกันไป
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิด ลองดูตัวอย่างกันครับ อย่างการเลิกเพราะตกลงกันเองก็อาจจะแบบโปรเจกต์ที่ตั้งบริษัทมาทำมันจบแล้ว หรือว่าทำทำไปแล้วทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ไหวแล้ว ไปต่อไม่ได้จริง ๆ ก็เลิกกันไป ส่วนการเลิกตามกฎหมายก็อาจจะเป็นเรื่องเศร้าหน่อย เช่น มีหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งเสียชีวิต หรือล้มละลายไป หรือกรณีที่ศาลมองว่าโหกิจการนี่ขาดทุนหนักมาก ไม่มีทางฟื้นแล้ว ก็อาจจะสั่งให้เลิกได้เหมือนกันครับ
เอาละครับ ถึงเวลาเข้าสู่ภาคปฏิบัติกันแล้ว สเต็ปแรกที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องไปจดทะเบียนเลิกครับ พูดง่ายๆ คือไปบอกหน่วยงานรัฐอย่างเป็นทางการว่า เราจะปิดแล้วนะ
กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ สอง ด่านใหญ่ๆ ที่ต้องผ่านให้ได้ ด่านแรกเลยคือ จดทะเบียนเลิก อันนี้เหมือนกับการปักป้ายประกาศเลยครับว่าหจกของเราจะหยุดทำธุรกิจแล้วนะ
พอผ่านด่านแรกไปก็จะเจอด่านที่ สอง คือ จดทะเบียนเสร็จการชำระบัญชี ซึ่งอันนี้เป็นการประกาศว่าโอเค ทุกอย่างเคลียร์จบแล้ว หนี้สิน ทรัพย์สิน จัดการหมดแล้วจริง ๆ และนี่ครับตัวเลขสำคัญที่ต้องจำให้แม่น ๆ เลย สิบสี่ วันครับ ย้ำนะครับ สิบสี่ วัน นับจากวันที่มีเหตุให้ต้องเลิกกิจการ เรามีเวลาแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้นนะ ในการไปยื่นเรื่องจดทะเบียนเลิกที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้า บอกเลยว่าห้ามพลาด deadline นี้เด็ดขาด ไม่งั้นอาจจะมีเรื่องยุ่งๆตามมาได้ครับ แน่นอนครับว่าไปยื่นเรื่องก็ต้องมีเอกสาร แล้วต้องเตรียมอะไรบ้างล่ะ มาดูกันครับ
เอกสารหลักๆที่ต้องใช้เลยนะ ก็จะมีแบบฟอร์มคำขอจดทะเบียนที่เรียกว่าแบบลชหนึ่งกับลชสองแล้วก็ต้องมีสำเนาบัตรประชาชนของคนที่จะมาเป็นผู้ชำระบัญชีด้วย ซึ่งคนนี้ก็คือคนที่จะมาเคลียร์เรื่องเงินเงินทองทองทั้งหมดให้จบ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็คือหุ้นส่วนผู้จัดการคนเดิมนั่นแหละครับ ส่วนเอกสารอื่นอย่างคำสั่งศาลอะไรพวกนี้จะใช้แค่บางกรณีเท่านั้น ไม่ใช่ทุกเคสครับ
แล้วก็ใน สิบสี่ วันเดียวกันนี้นะครับ ไม่ได้มีแค่เรื่องยื่นเอกสารนะ ยังมีอีก สอง อย่างที่ต้องทำควบคู่กันไปเลย อย่างแรกคือต้องไปลงประกาศในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น ให้คนทั่วไปรู้ และอย่างที่ สอง ที่สำคัญมากๆ คือต้องส่งจดหมายลงทะเบียนไปแจ้งเจ้าหนี้ทุกคนที่เราติดหนี้อยู่ เพื่อให้เขารู้ตัวและมาทวงสิทธิ์ของเขาได้ อันนี้เป็นการแสดงความรับผิดชอบที่สำคัญสุดๆ เลยครับ โอเค พอเราแจ้งเลิกอย่างเป็นทางการเรียบร้อย ก็มาถึงด่านสุดท้ายแล้วครับ นั่นก็คือขั้นตอนของการชำระบัญชี ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ เลยนะ มันก็คือการเก็บกวาดบ้านให้สะอาดเอี่ยมก่อนที่จะล็อกประตูแล้วจากไปถาวรนั่นเองครับ
ตรงนี้ต้องทำความเข้าใจดีๆเลยนะครับ คือการจดทะเบียนเลิกเนี่ยยังไม่เท่ากับว่าหอจกตายสนิทนะ ตามกฎหมายแล้วตัวหอจกจะยังคงอยู่ครับ แต่อยู่ในสถานะพิเศษ เหมือนเป็นซอมบี้อะครับ คือยังมีชีวิตอยู่ แต่มีภารกิจเดียวเท่านั้นที่ต้องทำให้เสร็จ นั่นก็คือการชำระบัญชี จัดการทรัพย์สินหนี้สินทุกอย่างให้จด แล้วถึงจะไปสู่สุคติได้จริง ๆ
แล้วหน้าที่ของผู้ชำระบัญชี ซึ่งก็มักจะเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการนี่แหละ ก็คือการทำสี่อย่างนี้ตามลำดับเลยนะครับ หนึ่ง. รวบรวมทรัพย์สินทุกอย่างของห้างมากองรวมกันก่อน สอง. เอาเงินกองกลางเนี่ยไปใช้หนี้ให้หมด ต้องจ่ายเจ้าหนี้ก่อนเป็นอันดับแรกเสมอ สาม. ถ้าจ่ายหนี้หมดแล้วยังมีเงินเหลือ ก็ไปคืนทุนให้หุ้นส่วนแต่ละคนตามที่ลงไว้ และสุดท้าย สี่. ถ้าคืนทุนแล้วยังเหลืออีก ส่วนนั้นแหละถึงจะเรียกว่ากำไร ค่อยเอามาแบ่งกันครับ
มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ แต่บอกเลยว่าอาจจะสำคัญที่สุด นั่นก็คือข้อควรระวังและบรรดาบทลงโทษทั้งหลาย โดยเฉพาะเรื่องภาษีนะครับ เพราะถ้าพลาดตรงนี้ไปเนี่ย ค่าปรับที่ตามมาอาจจะหนักหนาสาหัสกว่าตอนทำธุรกิจขาดทุนซะอีก จริง ๆ นะครับ
การทำทุกอย่างให้เป๊ะตามขั้นตอน โดยเฉพาะเรื่องภาษีที่ต้องยื่นให้ตรงเวลาและคำนวณให้ถูกต้อง เรื่องนี้ประมาทไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวครับ เพราะค่าปรับต่างๆ เนี่ยมันไม่ใช่เงินเล่น ๆ เลยนะ ตัวเลข ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เห็นอยู่นี่คือเบี้ยปรับนะครับ ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะ มันคือเบี้ยปรับจากยอดภาษีที่เราจ่ายขาดไป ไม่ว่าจะเกิดจากการประมาณการกำไรตอนกลางปีในแบบภงดห้าสิบเอ็ดน้อยเกินไป หรือตอนยื่นภาษีประจำปีสุดท้ายคำนวณผิดก็ตาม สรุปคือจ่ายขาดไปเท่าไหร่สรรพากรจะบวกเพิ่มไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของยอดนั้นเลยครับ
นอกจากเบี้ยปรับแล้วยังมีค่าปรับอื่นๆ ที่เจอกันบ่อยๆอีกครับ อย่างเช่น ยื่นแบบภงดห้าสิบเอ็ดช้าก็โดนใบ สองพัน ถ้ายื่นแบบภงดห้าสิบ ตอนสิ้นปีช้าอีก อันนี้โดนหนักขึ้นเป็น สี่พัน แต่ที่โหดสุดๆเลยนะ คือถ้าจ่ายเงินภาษีช้าครับ อันนี้จะโดนดอกเบี้ยอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน คิดง่ายๆ ต่อปีก็คือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ โหดกว่าดอกเบี้ยเงินกู้บางตัวอีก
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องรู้ไว้นะครับ ถึงแม้เราจะจดทะเบียนเสร็จการชำระบัญชีไปแล้ว แต่เรื่องมันยังไม่จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ กฎหมายยังให้เวลาเจ้าหนี้อีก สอง ปีเต็มๆ ในการฟ้องร้องเรียกหนี้ที่อาจจะยังตกค้างอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเอกสารทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง ควรเก็บเอาไว้ให้ดีๆ อย่างน้อยก็ สอง ปีหลังปิดกิจการนะครับ กันไว้ดีกว่าแก้
เห็นไหมครับว่าการปิดกิจการให้ถูกต้องเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำตามกฎหมายให้มันจบๆไป แต่มันคือการปิดฉากบทเก่าในชีวิตธุรกิจของเราให้สวยงามและสมบูรณ์ที่สุด เพื่อที่เราจะได้ก้าวไปเริ่มต้นบทใหม่ได้อย่างสบายใจ ไม่มีอะไรมาค้างคาใจทีหลัง ก็หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากครับ